เนี่ยมาก่อนเลยเดี๋ยวมานั่งเฝ้ากันอยู่นี่ว่า
รถผมมา
ว่าตัวมาสวย
หิ้งอยู่
โอ
นี่เลยนะ
้
สินแค่ต้นบ่บุญเนาะจ้ะ
นอนทั้งรถกันแล้ว เอาว่าเปลี่ยนมาแข่งข้างล่างนี่กันแล้ว
เสื้อมันหลมเอาโยกโยกการไปโยกมันกะมันมันก็เปลี่ยนจังซี่ล่ะเนาะกากบาทของผมก็โยกได้คือกัน มันก็เปลี่ยนจังซี่ล่ะ
มันก็น้อยเลยล่ะอันนั้นมันต้มยังล่ะ
แม่น
หำเอาดิอันลวกลวกอยู่แล้วนะหำ
แม่นของของผมก็เปลี่ยนจังซี่คือกัน
เทไปเลยบอกบ่ต้องแช่น้ำ
เนี่ยมาก่อนเลยเดี๋ยวมานั่งเฝ้ากันอยู่นี่ว่า
รถผมมา
ว่าตัวมาสวยนี่เลยนะ
หิ้งอยู่ สินแค่ต้นบ่บุญเนาะจ้ะ
นอนทั้งรถกันแล้ว เอาว่าเปลี่ยนมาแข่งข้างล่างนี่กันแล้ว
เสื้อมันหลม เอาโยกโยกการไปโยกมันกะมันมันก็เปลี่ยนจังซี่ล่ะเนาะกากบาทของผมก็โยกได้คือกัน มันก็เปลี่ยนจังซี่ล่ะ
มันก็น้อยเลยล่ะอันนั้นมันต้มยังล่ะ
แม่น
หำเอาดิอันลวกลวกอยู่แล้วนะหำ
แม่นของของผมก็เปลี่ยนจังซี่คือกัน
เทไปเลยบอกบ่ต้องแช่น้ำ
ผมคอยไปซื้อมาแล้วเด้
อืมใส่ลงไปละไรใส่ลงไปละเฮ้ย
สมพ
เฮ้ย
นึกจะลิ้นยอดสมพไปแต่เศร้าเลยใช่ไหม
อ
จันื
ม
ไล่สดเลย
อืม
หมูแดงหอม
มาเกี่ยวเขาครับมื้อนี้ข้าวดอนางสาวไทย
แจ็คสีแล้วบอแล้วซอยจุกัน
ถ้าคิดแล้วว่าแล้วคิดว่ารถเกี่ยวอยู่นี่จักสองมือพุ่นละ
โอ้โหโดนเลยผมมีผู้มาทอดเป๋าที่
อืม
แต่ประเทศก็หาแต่มาดิ
รถเกี่ยว
โอ้โหเหมือนงานเหลียง
ต้อมไดนาโม
ว่าอยู่ว่าก็อาจารย์อยู่งานเรียกอาจารย์เนอะ
รอหลายรอหลาย
แต่ง
ยังว่า
แต่ง
รถอยู่เลย
ลง
รถโดน
ต้องแต่งให้มันลงตัวแล้วมันแต่สิลงตัวลงตัวที่ตอนเดียวนี่
นี่ก็มาซอยจุคือเก่า
ทีนี้ละค่อยกับพุ่นแล้วธรรมดาเออเก็บไป
เฒ่าแก่รถเกี่ยวโทรศัพท์เขินนี่เพิ่นอยู่เดี๋ยวก็ลงบันไดเด้อมันจะหน่อยเดี๋ยวก็ขึ้นบันไดเด้อนั่นเดี๋ยวก็ย่างเลาะเพิ่นเขาแก่รถเกี่ยวเขินเขินเอาไอ้นั่นก็บุกป่ามาวะนี่เอาอืมคัก
ละ
<laughs> จะได้ก็ได้เกี่ยวแท้ๆมื้อนี้จะได้ก็ได้เงิน
ก็พร้อมกันมั้ยอยู่เนี่ย
บัวจะเรียกไปตัดทิ้งไว้โลด
อยู่ไว้ความสั้นจากกัน
แม่น
ว่ามันติดตามันง่ายขึ้นไปหนาที่ตรงไหน
โอ้มันก็มันก็อยู่บ่ทันหรอกมัน
แม่นแม่น
ก็มือล้วงก็ว่าจังหมด
ไปหาย้อนไว้มองละหน่อยละหน่อยกัน
ไอ้เจ้าประมาณที่หานี่แหละ
อืมอืมค่อยเฮ็ดไปละเดี๋ยวก็ได้
เจ้าไปเกี่ยวคอ คอยแล้วแม่นเด้อขอเจ้าคอย
ใส่อีก
มี งานหนึงนี่ล่ะใต้ซา
กูว่าถ่ายเกี่ยวพร้อมกันรถเรียกกูใหญ่ไปต่อซ้ำนั่น
เอาเลยเดี๋ยวต้มละ
จากก้อยจู้กัน
บ่มากก็ได้เด้ออาจารย์
บ่มักเท่าใด
อืมขนาดว่าบ่มากก็ได้เด้อน่ะ
อื ม
เสื้อเรา อันซ่อนได้ป่ะเนี่ย
โอ้จวดเลย
มันน้ำปลาอะไร
อื
อื
ม
ม
เอ้ยเนี่ย
คักคักคัก
อืม
ยกโป้เลยไหมล่ะ เอาอันนี้เห็นเมื่อวาน
อืมต้อมไดนาโมครับเท่าแก่รถเกี่ยว
เออ
เกี่ยวรถเกี่ยวข้าวทั่วราชอาณาจักร
วิสัยเขาทางก็บ่ถอเขาเขาไทยอีหยัง
อยู่ไหนล่ะ
ขี้ไก่มั้ง
เขาอยู่เด้
เลือดตรงนั้นดำนี่ก็
พุ่นน่ะหน้าตาจ้อยพุ่นน่ะหมูเด้
มันคือบ่ถอคือหยังคือเป็นแต่บ่มีงาน
มันจะทาสร้อย
ลงพุ่นบ่
ลวกมัน
ถูกแล้วมันที่หยาบ
เย็ดอยู่ช่วงไห้ตรงหน้าบ่ต้องเอาอย่างไรดอก
อืม
รู้บักขา
เนี่ยมาเข้าเนี่ยมาเข้า
ควร
เนาะเสือบ่มีว่ะ
เข้าจังได
แต่แล้วได้ยินแต่เขาเจ้าบอกบอกเขา
ไม่สั่งเลยเนาะอาจารย์
โอ้ลาบใส่
เสือ
เสือก็ไปเอาก็ได้ขั้นมักแบบเมื่อกี้ก็ได้
ตั้ง เออ เดี๋ยวลาบ
ไอ้นี่แหละไอ้
อืม
ลาบอะ
จุนี่แหละ
ลาบหน้าอาจารย์นี่ใส่ตั้งโอเนี่ย
แต่ว่าใบหยังเนาะติโอ้เงินไหล
จับจับจนมาแต่โอ้แม่นละหอมป้อมใหญ่เด้อทีนี้
อืมแม่นอีหลีแล้ววันหอมปลอมไงอีหลีโอ
หอ้มป้อมเมืองนอกเป็นเรื่องที่แบบที่
โอ้อยู่นะใส่ซ้ำนี่แหละ
เอาตับอยู่ไหนวะ
ใส่นี่แล้วซอยใส่แล้ว
ซอยเร็ว
ตับก็ใส่ดิบตัว
นี่เนี่ยเขาเป็นว่าอย่างนั้น
โอ้
กินกิน
เขาก็บ่เห็นแล้วเนาะบ่น้ำบ่ออกเนาะ
ย บัวบัวเลย
โอ้โหมไปหยังแต่ละมือ
ผม
คือทรงมี
แต่ละมือแต่ละมือแต่ละมือแต่ละเว้นน่ะ
คือ คือทรงมีตู้ศกตู้เสื่อมตั้งแต่แรก
อืม
สิเชื่อมอหย่างนี้ไฟป่าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่แม่นแกออกให้พุ่นเนาะ
ห่วย
อ่าเขามีเฮียนอยู่อย่างเดียวจะบ่มีไฟฟ้าข้างในมีเฮียนหลังนึงอยู่น่ะ
แล้ว
เอามาเอาไหม
มา
เวียดที่ดอกอืมไม่บัดไกลมาทางนั้นโอ้บิดรถบ่บิดรถบ่เบิ่งเลยเบิ่งเลย
เอาทีมันนี่ดูเป็นเลยเนี่ย ครับ
ยีด
ฮะบ่แม่นไม่ไปมันนะครับพี่ครับ
ยีด
เวียดตามเยอะ
ตันๆนึงเนาะ
ออกพรรษาแล้วตัว
เรื่องงานรถเขาเด้อ
ฮะบ่
เป็นไงครับมึงก็ซิมหลายอย่างแท้กี่หู้เรื่องบ่
บีบอยบีบอย
จืดบ่
จังไหน
เราขึ้นมา
จอดด้านซะก่อน
โอ้โห มันกว้างตัวเนี่ย
ต่อไปต่อไป
จอดด้านซะก่อนดิ
ขอบคุณครับ
ออกพรรษาแล้วบ่
ออกแล้วครับ ออกตั้งแต่มือแรกเลยผม
จากนะ
โอ้พัดเอาบ่
อันนี้จางไปลวกไหมเห็นไหม
นั่น เอาบ่ไหม
ครับอาจารย์บอกมันไม่ได้ใส่ปลาแดกอันพ่ออยากใส่อัน
บ่บ่
บ่บ่บ่ตั้ง
นี้ มันไม่ปลาแดกอันนั้น
มันบ่แม่นปลาแดก
อืม
จุบ่นี่
เกี่ยวเขา
ลวกกันไหม
มันจุ
แวะแวะมาอีกเด้อ
ตัวจะลวกก็ลวกอีกตัวแบ่งไปลวกตัว
พวกเกี่ยวง่ายบ่อยู่หน้า
มันฮอตมันมีไฟบ่มหมดแล้วอะ
เขาเหลืองแล้วบ่ไม่ใช่เขา
ต้มเมี่ยง
เอาอย่าไปลวกหมดเด้อ
เอา
แก้มนะแก้มนะ
อืม
เออให้เราแก้มแล้วน่ะ
อืมอืม
เอารถเอารถ
อืมเอาที่สบายใจรถ
อืม
เนี่ยมันแก่ขาวตัวเนี่ย
ครับผมขอบคุณครับผม
ครับ
เดี๋ยวไปใส่หลังคาอยู่บ้านก่อน
ครับผม
ครับ
ครับ ไทยสอง
ว่าเฮ็ดให้มันเพราะหั่นน่ะ
หั่นตัว
หั่นใช่ดิบ่
หอมเด้
ก็จะไปใส่มันลาบประเทศบ่
พี่ มันหอมดีหยิบบ่ครับ
ห่วย
มือสมังอยู่ดอก
บ่เป็นตะเวียดแท้มึงแม่ทางมึงแม่
หยิบบ่คันว่าเวียดที่ยกล้อให้โอ้เวียดเลยครับเวียดเวียดเหลืออีกเป็นกิโลพุ่นน่ะมาเลย
โอเค
เดินติดกิโล
นั่นอุ้ย
คอเซ็นเตอร์
ครับผมไปไหนไหน
เรียบร้อยแล้วครับผม
นี่อยู่ครับ ครับเอาไปใส่รถหยังครับ รุ่นไหนพ่อ
ต้มหยัง
แม่นตอน
สวัสดีครับ
ปลาใหญ่ด้วยนะ
มึงว่าคุณต้ม
สองสองพันเก้า
ปลาใหญ่
แม่นี่ไม่ยำ
บ่ทันได้เกี่ยวแท้แม่นบ่
ยางเลย
เจ้าลงไปเกี่ยวสิไปเก็บป่าน่ะ
อยู่ไส
ห้อยเทียนมีเนาะ
มาสามคนละป้า
เกี่ยวกว่านะอะไรละ
เรียน
บรรยากาศกินเขาวอยู่ทง
ฮ้อนบ่
มาแล้วเนาะตักมาใส่จาน
น้าอย่างนั้นน่ะ
เฮ็ดแนวง่ายทุด
เอาใส่จานเราถึงแล้ว
บ่มีอย่างนั้นน่ะ
หมอนน้ำใส่หน่อยมันสิ
เอาออก
กำลังยุ่งกันอยู่อืม
โอ้ยมันสิแห้งโพด
อืม
ใส่รถ
เออใส่ก็ใส่ไป
มันแห้งโพดมันสิบ่นั่นมัน
ไม่ยังไงสั่งอ่ะฮะอันนั้นมันยังอีกวะนี่
อืมตั้งโอเข้าใจที่บอกตั้งโอ
อมลำแท้
เอาตั้งโอเพีย
อืม
พวกเราควายนี่บ่ต้องห่วง
ใส่แต่น้ำปลาเธอเนี่ย
เนี่ยต้มโคกเส้น
โอ้นายลืมเนื้อตุ้มโคก
กินอันนั้นเลย
ห้าขวดเลยดิเอา
อาจารย์สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
อาจารย์ลงอย่างงูเนี่ย ว่าเอาปลาหมกคนชนิด
เห็นปลาควาได้เนาะ
อืม
โอ้ยหมาตัวน้อยห้อยเห็นตัวน้อย
อินโดสังวาน
ให้ให้นั่นมีอยู่แล้วให้ทั้งใส่
เอาอันปะเคงอันนั้นที่ทำเรามาเนี่ยอย่างท่านนี่ตั้งได้เก็บยุทธสามคนนะน้อง
เที่ยวกินเที่ยวกินเที่ยวหามันไปเกี่ยวมั้ง
ตั้งโหด
อืม
ทำ
เดี๋ยวมันบอกให้เจ้าสองมือมันครับ
อ่อนซ้อน
เฮ็ดจังได๋เนาะ
ให้เพิ่นเกี่ยวหลายๆมือจักหน้อยเขาล่างมาเพิ่นสิเสียเนี่ยอีเนี่ย
อืม
มาเด้อกินข้าวอืม
ครับครับ
ได้ยินแต่อันย้ายไผน่ะว่าน่ะมื้อนี้น่ะสิไปเกี่ยวข้าวอันอาจารย์ท่านจักสิแล้วบ่แล้วซ่อมรถก็ได้
จักรับไปไหนบุ
อยู่วัด
ง่ายเลย
กองเชียร์หลาย
เราเว้าอยู่วัด
เอาพ่อก็บ่เห็น
ก็เลยอัน
อ่ะไม่ใช่แบบนี้
วิ่งเบิ่งเบิ่งหนึงเดี๋ยวปะ
กินตั้งโอเลย
หึ
โคซะ
ตักมาใจหน่อยเอา
ว่าแม่นงัวอาจารย์นี่แหละเนี่ยอยู่หั่นน่ะ
เอา
อันนั่นตัว นี่เด้อันนี้เด้อันกำลังปามปามอยู่เนี่ยสดๆอยู่นี่เด้
โอ้โอ้น้ำ
หอมอุ้ม
ที่เครื่องหนึงบอกกันบอก
ง่อมอุ้ม
ห่อนอยู่ต้น
อาจารย์จริง
ลองมือขึ้นแหละ
มาอาจารย์จะฝากไปไล่สดตอนเจ้าจังไล่
ได้เกี่ยวของเนี่ยก็ยิ้มแล้ว
แล้วจิค่อยๆกับอาจารย์แล้วก็จิเมื่อเขาอาจารย์เขาจะมาเด้อ
ว้าได้ยินกับเสียงรถป่ะ
ว่าจากเสียงรถอย่าง
แล้วว่ารถมากระโดดแล้วเดี๋ยวนี้รถเกี่ยวน่ะ
หาประมาณ
โดนจังร้ายคนมาแต่แปดโมงกว่าป้า
ห้าโมง
มาอยู่เด็กกับอาจารย์
บ่
หาหมาบางนึง โทรไปแล้วไหนออกมาแล้วออกมาแล้วเต้น
วุ
จนนายโทร้อาจารย์นะ
ยคอลเซ็นเตอร์
ครับผม
ก็สิวางสั้นน่ะนอนอยู่น่ะเห็นออกมาแต่เส้นน่ะบีบแกเต็ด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 
มอแหงบ่มี เอาไปใส่นิสสันมันบ่ดี มันบ่คือยังรถรุ่นใหม่บอกกันน่ะ
จนนายโทรมาหาจะได้โทรไปหาอีแหล้ว
อีแลได้ท่าน
ครับ
ถูกว่างกลับคืนมาบ้านสี่สี่เครื่องคืนแม่บ้านมาไปจังหันไปวัดสั้นไปปอกน้ำไม้ได้ปิดหนึ่งโฟนตกคืนมาอีกนะกู
นี่ท่านได้แก้เสียขยะออกนางไปอีนุนเอิ้นโอ้ย
บ้านนี้ไปขันไปยอดน้ำโกนเมียบ้านแล้วมาไปซ้ำบัดในวัด
กะละมังเขาก็บ่มีบ่